กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมก็ อยู่ผมพูดถังซานนะนานๆทีผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับเกมถังซานสักทีนะก็อันนี้สำคัญนะสำหรับผู้เล่นใหม่หรือเก่านะฮะที่ไม่ผ่านด่านแมงมุมก็มี trick ดีๆมาฝากนะว่าควรจะเล่นแบบไหนนะฮะถึงจะผ่านด่านไปได้ไกลๆนะผมเนาะว่าเป็นแมงมุมสำคัญเลเวล50แล้วนะฮะก่อนอื่นจะเข้าเกมครับขอสปอนเซอร์ของเราหน่อยนะฮะใครที่จะเติมเกมนะฮะจากOverTopup นะฮะยินดีรับใช้นะฮะมีแพ็คสะดวกปลอดภัยนะฮะไม่โดน refund แน่นอนนะฮะแพ็คของเรานะฮะทั้งรายเดือนก็ถูกนะฮะ90 กับ 220 บาทนี่ต้องเติมทุกเดือนอยู่แล้วนะฮะส่วน 295 Battle Pass ก็ต้องเติมทุกเดือนอยู่แล้วนะฮะส่วนใครจะเติมรายวันนะฮะทางร้านเราตามจริงเติมขั้นต่ำ150 บาท แต่ตอนนี้ถ้าบอกว่ามาจากช่อง mtogame นะฮะแพ็ครายวัน 99 ที่จะทำดาวแดงนะฮะ เพื่อแพ็คเสร็จตัวละครนะฮะจาก 99 บาทลดเหลือ 90 บาทนะฮะติดต่อมาได้ทางทีมงานนะฮะลิงก์จะ ปักหมุดไว้ให้ครับใต้ description นะฮะแล้วก็ บริษัท OverTopup นะฮะยินดีรับเติมเงินทุกเกมนะฮะนอกจากเกมถังซานแล้วติดต่อทาง inbox ได้เลยนะฮะ ID ติดบั๊กก็เติมได้นะฮะก็ฝากไปด้วยมีหลายแพ็คทางร้านของเรา OverTopup นะเป็นสปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ใจดีนะฮะคนที่เล่นเกมมาอย่างยาวนานก็คงจะได้ใช้บริการของเขาประจำอยู่แล้วเนาะเติมง่ายสะดวกปลอดภัยแน่นอน มาดูทีมนะฮะ มาดูทีมถัง มาดูทีมก่อนว่าผมใช้ทีมอะไรเนาะเดี๋ยวผมค่อยมาบอกรายละเอียดว่าผมใส่วงแหวนอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะฮะทำยังไงบ้างเนาะ ก็ผมใช้วงแหวนนี้แบบนี้จริงๆเลยนะฮะในการ ใช้งานเนาะใครไม่มีไส้กรอกก็ลำบากหน่อยนะ เพราะว่าไส้กรอกมัน buff ATK เนาะแรงนะฮะถ้าไม่มีไส้กรอกก็ ใช้มารอสูรมันก็จะหลายขั้นตอนหรือไม่ใช้ทีม buff อันนี้ก็ได้ครับ ใช้ทีม buff ของปู่ใบฮะเทียบเชิญแต่ว่าต้องดาวแดงนะ หรือไม่ก็ใช้ทีมฉีดก็ได้ครับ แต่ว่าทีมฉีดจูซิงจะใช้ไม่ได้กับด่าน8นะ ฉีดมันจะไม่ตายนะผมเนาะ ประมาณนั้น มาดูกันใช้ทีมนี้ก็ผ่านได้ยาวๆเหมือนกันนะฮะ มาดูที่ผมลงไว้นี่อันนี้ ID ชื่อโซโลมอนเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่า ID นี้ชื่อโซโลมอนเนาะ เป็น ID ของรุ่นเดอะสตาร์นะน้องเขาไม่ได้เล่นนะผมก็มาเล่นสารต่อนะเอามาช่วย guild war เนาะ นี่โซโลมอนใช่ไหม แล้วก็เข้ามาดูนะฮะ ก็มาดูอีกทีมหนึ่งก็ได้ผมทำไว้อีกทีมหนึ่งเหมือนกันนะแต่ทีมเนี้ยจะเป็นทีมที่ผ่านด่าน8ไปด่าน9ได้ครับแล้วด่าน9หนามากครับต้องเติมตังค์เยอะมากถึงจะผ่านด่าน9ได้นะ ด่าน8ผมกว่าจะผ่านได้นี่ก็ น้ำหูน้ำตานี่ ต้องเล่น2รอบนะฮะ นี่มาดูตรงนี้นะฮะทีมโซเลมอนนะฮะนี่ ใช้6ตัวแบบนี้ก็ได้นะฮะเอามาช่วยฉีดเนาะ ผ่านด่าน7อันนี้ผ่านด่าน7นะ อันนี้เป็นทีมผ่านด่าน8นะฮะแต่ด่าน9ไม่ไหวครับหนามาก อ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวมาอธิบายว่าต้องใส่วงแหวนอะไร จัดเซต status ยังไงนะฮะ นี่ฮะ อันนี้คือ turn แรกเลยนะครับผมเปิดมาปุ๊บเนี่ยเอา buff นะฮะ โยนให้กับถังซานก่อนเลยนะครับผมใช้5ตัวนะ
七宝真言，
โยนให้ถังซานนะฮะ
必胜！
ถังซานต้องใส่เซต ที่ผมบอกไปนะฮะ เดี๋ยวผมบอกว่า status อะไรนะฮะ นี่แล้วก็ยิงไป ยิงหมู่นะยิงหมู่ยิงหมู่ยิงหมู่
机关不尽，
ใครจะใช้ทีมฉีดก็ได้แต่มันหลาย
敌不休。
turn นะฮะ buff หลาย turn มากนะฮะ แล้วต้องเรียง speed ให้เท่ากันด้วยนะ แล้วก็โยนอีกทีหนึ่ง
雨燕正在翱翔。
หลงหลงต้องเปิดก่อนนะตามด้วย Twin Tail นะฮะ ก็ยิงไปอีกทีหนึ่ง
追魂夺命斩。
เห็นไหม ซ้ายกับขวาจะตายเพราะว่าถ้าฝั่งซ้ายฝั่งขวาลูกน้องมันไม่ตายไม่สามารถยิงมันได้นะ จะยิงมัน damage pure ๆไม่ได้เลยนะครับผมต้องให้ลูกน้องฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นตายก่อนพอมันตายเสร็จปุ๊บเนี่ย อาจารย์เอื้อหลงก็ยิง ไปเอี้ยง
如此，
ทางซ้ายยิงตามเปี้ยงเปี้ยงเนี่ย
雷霆还之。
ตอนนี้จะเป็นรอบอีกรอบหนึ่งฮะแล้วก็ buff ขึ้นมาปื๊ด
流转吧，七宝光华。
ใส่กรอก buff ปั๊บ แล้วก็ตีหมู่ไปทีหนึ่ง ปั๊บ
雨燕正在翱翔。
ที่ผมทำไว้มันไม่เกิน8 turn นะฮะ เนี่ยทำประมาณนี้แหละครับแต่ว่าถ้าเล่นจริงๆอ่ะมันจะไม่เกิน8 turn นะ ประมาณนี้โอเคไหม เดี๋ยวทำให้ใหม่เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ ถ้าใช้เทียบเชิญปู่ใบก็ได้นะแต่ว่าต้องแรงมากนะผมแล้วก็ถ้าใช้ทีมฉีดก็ มันจะฉีดมันช้านะฮะทำให้ศัตรูซ้ายขวาเนี่ย ตายนะฮะ ก็ลองดูก็ได้ทีมฉีดนะแต่ผมลองแล้วมันไม่ได้อะ ทีมเนี้ยจะผ่านด่าน8ได้เพราะว่าเห็นไหมผมผ่านแล้วถ้าผมผ่านแล้วมันจะไม่มีแบบไม่มี turn ให้ดูนะ นี่ อันดับแรกครับถ้าผ่านด่าน8แล้วต้องโยน turn นะฮะโยน turn มาให้ถังซานนะฮะ แล้วผมก็ใช้ตีหมู่นะฮะ
如此，当以雷霆还之。
ใครไม่ใช้เอื้อหลงก็ได้ใช้อ้วนไฟก็ได้นะถ้าปั้นแยกนะฮะแล้วก็เราก็ใช้อันเนี้ยนะฮะ Twin Tail โยนมา ให้ถังซ้ายทีเพื่อจะเก็บลูกน้องซ้ายขวา ไปเยี่ยงเข้าไป
机关不尽，克敌不休。
พอลูกน้องตายหมดแล้วใช่ไหม ตอนนี้จะเป็นไอ้นี่ยิง ยิงไป ปึ๊บ
机关不尽，
ถังซานจะยิงตามตอนนี้
克敌不休。
ต่อไปนู้นนะฮะจะเป็น turn ของจานเอ้อหลงนะฮะ
七宝，风铃。
เนี่ยแล้วก็ buff ปึ๊บ แต่เนี้ยถ้าเป็นตามจริงนะ มันจะเป็นเอ้อหลงยิงพอดีครับผมเดี๋ยวใช้ดูอันนี้ test ให้ดูเฉยๆนะฮะ ไปดูด่าน9กันนะครับผม ถ้าเป็นจริงๆอาจจะเป็นเอ้อหลงยิงต่อนะฮะ นี่ มา test ด่าน9นี่คือยากมากๆเลยนะฮะ ไป โยนมา
流转吧，七宝风。
ปั๊บอ้าวโยนผิดขออภัยฮะต้องโยนให้ทางซานนะฮะ คือทีมเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้แบบเรียงแบบเนี้ยแล้วก็ เดี๋ยวผมจะดู combo นะคือ1โยนมาให้ถังซาน
七宝
ถังซานยิงไปตีหมู่
追魂夺命斩。
อันนี้โยนให้ถังซานอีกรอบนึง
春燕北归。
ถังซานก็ตีหมู่ นี่ตามจริงสมมุตินะต้องตายแล้วนะต้องตายพอตายเสร็จปุ๊บเนี่ย
机关不尽，克敌不休。
อาจารย์เอื้อหลงเหรอ พี่เดี๋ยวผมทำ ผิดทีมหรือเปล่าวะ ถูกแล้วถูกแล้ว พอตายเสร็จปุ๊บอาจารย์เอื้อหลงจะต้องยิงแล้วถังซานรับจะต้องยิงตามนะฮะ
飞天神爪。
แล้วก็ตุ้มเดียวตายเลยอย่างเงี้ย ประมาณนี้เข้าใจไหม เฮ้ยทำไมมัน6 turn วะ เฮ้
七宝，风铃。
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตามจริง turn ที่8จะเป็นเออหลงยิงนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมลืมอะไรหรือเปล่านะฮะ ก็ไม่ได้จัดทีมผิดนะ ก็ปกตินี่หว่าเนี่ย เพราะผมใช้5ตัวอยู่แล้ว อ๋อ ก็ถูกแล้วนี่ครับ ทำไมเออหลงมันแปลกๆไปวะ <laughs> ก็ถูกแล้วนี่ ก็ทวินเทลอันนี้ถังซานยิงจบแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูด่าน8ก่อน ทำไม test ด่าน9มันแปลกๆวะ เดี๋ยวลองดูด่าน8ใหม่นะฮะ ตามจริงมันก็หลงอยู่ที่8เนาะ เดี๋ยวผมนับ turn ให้ อันนี้ turn แรกนะ อันนี้ turn 1นะเยอะโยน1 โยน
流转吧，七宝光华。
ไม่ใช่ต้องโยนให้ถังซาน1โยน โยน buff เดียวนะฮะให้ถังซานนี่ turn ที่1นะ
蓄力！
ถังซาน turn ที่2กวาด
追魂夺命斩！
Twin Tail โยนให้ถังซาน
燕正在翱翔。
3 ถังซานกวาด4ให้ตายให้หมด
如此，当以雷霆还之。
พอตายหมดเสร็จปุ๊บ อาจารย์เอ้อหลง ยิง
机关不尽，
ปึ้ง
克敌不休。
ปึ้ง 5อันนี้6
流转吧，七宝光华。
buff ไส้กรอก buff 7เนี่ย ตามจริงอันสุดท้ายต้องเป็นอาจารย์เอ้อหลงยิงนะทำไมเป็น Twin Tail วะเนี่ยแปลกว่ะ เนี่ย แปลกว่ะ ที่ผมเล่นผ่านมานะเนี่ยทีมนี้เลยอ่ะแต่ว่าทำไมอาจารย์เอ้อหลงมาอันนี้แปลกๆไปนะ ลองดูก็ได้ครับลองดูนะถ้าไม่ผ่านก็เอาทีมอื่นก็ได้อันนี้มาทำคลิปเป็นแนวทางเพราะว่า ตามจริงที่ผมเล่นน่ะเอ้อหลงอ่ะจะเป็น turn ที่8พอดี แต่ไปไปมาๆทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่เข้าใจ แปลกเว้ย ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนวงแหวนไม่อะไรเลยนะ เนี่ย speed ก็เหมือนเดิมเนี่ยตามจริงที่ผมผ่านคือหนึ่งอันนี้1โยน turn ใช่ไหม
七宝真言，
1โยน turn 2ตีหมู่
机关不尽，
3โยน turn ให้ถังซาน4ตีหมู่อีกรอบหนึ่งตาย
追魂夺命斩！
แล้วก็5ยิง ถังซานยิง6
雷天神爪！
buff
七宝真言，必胜！
7สกอร์ buff อีกทีหนึ่ง แล้วอาจารย์เอ้อหลงจะต่อท้าย แต่ไปไปมาๆทำไมอาจารย์เอ้อหลงไม่ต่อท้าย <laughs> แปลกเนี่ยแล้วอาจารย์เอ้อหลงเก็บสุดท้ายอันที่8โป้งเดียวตายเลยครับผม แปลกแปลกแปลกตามจริงถังซานรับจะยิงก่อนนะฮะ ก็เอาไปใช้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่นะฮะ ถ้าจัดทีมแบบผมเรียง speed แบบผมนะ turn ที่อาจารย์เอ้อหลงยิงอ่ะจะเป็น turn ของถังซานยิงนะฮะก็คือถังซานโยนมาก่อน
七宝
นะหนึ่งนะ อันนี้หนึ่งทำตามนี่แหละหนึ่งยิงไปสอง
如此，当以雷霆还之。
อันนี้โยนมาที่ถังซานอีก
紫燕正在翱翔。
สามยิงเป็นสี่ถูกไหมตอนที่ผมผ่านนะ
追魂夺命斩。
สี่ เนี่ย turn เนี้ย จะไม่ใช่ของอาจารย์เอ้อหลง turn นี้จะเป็น buff แต่ได้เป็นของอาจารย์เอ้อหลงเฉยเลย แปลก เนี่ยมันจะเป็น buff
如此，当以雷霆还之。
จะเป็น buff ของอันนี้ก่อนนี่ จะเป็น buff ของ หลงหลงก่อน แล้วก็ buff ไส้กรอก แล้วก็อาจารย์เอ้อหลงก็จะยิงตามต่อจากนี้เป้งตายเลยผม เราไปทำตามดูนะตะเกีย คือผมผ่านแล้วทำไมมันเรียง speed แบบนี้ไม่ค่อย <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจนะผมไม่ได้เปลี่ยนทีมนะตอนที่ผมผ่านดูดิ แต่ว่าพอมาเล่นให้ดูย้อนหลังจะอัดคลิป ดันเป็นแบบ speed แบบนี้เฉยเลย ตามจริงอ่ะเออหลงอ่ะจะไม่แทรก turn มายิง จะเป็นหลงหลง buff ต่อเลย แล้วก็ twin แล้วก็ไส้เกาะอาจารย์เออหลงจะยิงตอนสุดท้ายทีเดียว ก็ลองเอาไปใช้ดูนะ ผมก็ไม่เข้าใจนะเป็นเพราะอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบนะจริงๆแล้วอ่ะนี่ เอาไปลองทำดู turn แรกอ่ะจะเป็นหลงหลงนะฮะโยนให้ถังซานรับ
流转吧，
แต่เนี้ยถังซานรับเราก็ตีหมู่ไป
如此，
พอตีหมู่ไปปุ๊บเราก็เอา Twin Tail โยนให้ถังซานรับอีกทีนึง
当以雷霆还之。
แล้วก็ตีหมู่ไปเปี้ยงนะฮะ
追魂夺命斩。
ก็ตายแล้วนะฮะ เนี่ย turn เนี่ยจะไม่ใช่ turn ของอาจารย์เอ้อหลง จะเป็น turn ของหนิงหลงหลง นะจริงๆอ่ะ ลองดูนะ จะไม่ใช่ turn ของอาจารย์เอ้อหลงอยู่ๆมันเป็น turn ของอาจารย์เอ้อหลงได้ยังไงผมก็ไม่ทราบนะ แล้วก็เป็นหลงหลงอ่ะ buff ไปนะฮะสมมุตินะอันนี้ไม่เอาปล่อยไป อันนี้ก็จะเป็นหลงหลง buff ไปนะฮะ buff เสร็จปุ๊บไส้กรอกจะ
七宝真言，
buff ต่อเป็นอันที่ 7ไม่เชื่อก็ไปดู
必胜。
stream ย้อนหลังผมได้นะ แล้วก็ เสร็จปุ๊บเนี่ย Twin Tail จะเป็นอาจารย์เอ้อหลงแล้วยิงเป้งเดียวแล้วตายเลยนะผม ประมาณนั้น ลองไปทำดูนะครับ เดี๋ยวลองดูใหม่ลองดูใหม่ ลองเอาตัวอีกตัวนึงมาใส่ดูนะฮะ ผมยังงงเลยว่า turn มันเพิ่มมาได้ไงเพราะว่าปกติผมใช้แค่5ตัวนะฮะ ใน stream ผมก็ทำให้ดูอยู่เนาะ นี่ ลองดูใหม่อันนี้โยนให้ถังซานนะ
七宝，
ทำตามเลยนะโยนให้ถังซานถังซานยิงหมู่นะฮะ
如此，
ผมจะบอกให้ crit rate กับ crit damage ผมลองมาหมดแล้ว
当以 雷霆 还之。
ATK crit rate pure damage pure บอกเลยว่าสู้ crit rate pure ไม่ได้นะฮะ นี่ อาจารย์เออหลงเหมือนกันผมก็ใส่ crit damage pure เหมือนกันถึงผ่านนะฮะ นี่แล้วก็ยิงไปโป้งนะฮะ
不进，克敌不休。
อันนี้สมมติเป็นอาจารย์เออหลง ไม่ยิงก็ได้นะ
机关不尽，
นี่
克敌不休。
แล้วก็เนี่ยจะ buff
流转吧，
เนี่ย
七宝光华。
buff เสร็จปุ๊บ อันนี้จะโยน นี่ก็จะยิงตู้มตายเลยทีเดียว เอาใหม่นะเอาใหม่นะ เดี๋ยวนับ turn ให้ใหม่นะฮะ อันนี้หนึ่งโยน turn
七宝真言，
หนึ่งโยน turn สองตี
追魂夺命斩！
สามโยน turn
起风。
สี่ อ้าว เดี๋ยว <laughs> ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เลย บางทีก็ต้องเล่นหลายรอบนะฮะกว่าจะติด crit damage หนึ่งโยน turn นะครับผม
七宝光华，
สองตี
如此，当以雷霆还之。
สามโยน turn ให้ถังซาน
正在翱翔。
สี่ถังซานตี
追魂夺命斩！
ห้าไอ้นี่ยิง
如此，当以雷霆还之。
หก buff
七宝真言，
ถูกต้องแล้วนี่ว่า
必胜。
7 buff นะฮะ อ๋อโทษที นี่ยิงตู้ม โทษทีโทษทีนะฮะผมลืมไอ้ตัว <laughs> ผมยังว่ามันหายไปไหนวะ ผมลืมตัวไอ้นี่ครับผมลืมตัวไอ้หัวขี่ไอ้หัวฟ้าขี่ลมเนี่ย ผมก็ยังว่าอยู่ นี่ฮะเพราะวิดีโอผมว่าเอ๊ะทำไมผมเอาหัวสีฟ้าลงวะ นี่ฮะทีมผ่านด่าน8นะฮะ ผมว่าเอ๊ะทำไมผมเอาหัวสีฟ้าลงวะ อ๋อไอ้5คนผมใช้ยิงด่าน7นะฮะ ไอ้5คนใช้ยิงด่าน7ไอ้ด่าน8ต้องใช้6คนนะฮะขอโทษทีขอโทษทีผมก็ยังว่าเอ๊ะ ทำไมเอาหัวฟ้ามาวะ ผมก็ยังว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์เอ้อหลงไม่ตรงสเปควะ นี่ฮะ ก็ดูในวิดีโอผมก็ได้นะเอาง่ายๆเลย โหนั่งงงตั้งนานขออภัยด้วยนะ <laughs> คือนั้นน่ะเป็นด่าน7นะฮะ5คนด่าน7แต่ว่าอันนี้6คนด่าน8นะฮะ นี่เอาตามนี้เลยนะ ขออภัยด้วยนะ มา นับ turn เลยครับ1 โยนให้ถังซาน
七宝真言，必胜！
2ถังซานตีหมูนะฮะ
机关不尽，克敌不休。
3 โยนให้ถังซาน4ให้ถังซานตีหมู
如此，当以雷霆还之。
5 ขี่ลมยิง
飞天神爪。
ถังซานรับยิงตาม6 buff นะฮะ
七宝送你。
7 buff 8ยิง เรียบร้อยครับผม8 turn พอดีเนาะ ประมาณนั้นเลยครับยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันว่าใส่วงแหวนอะไรบ้างนะฮะ crit rate นะตัวยิงทั้งหมดผมบอกเลยว่าใส่ crit rate ทั้งหมดเลยนะฮะ
石落山涧石桥上，
ตัวยิงทั้งหมดใส่ crit rate หมดเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ
上抄地府多年。
นี่เห็นไหม
鬼见愁啊，鬼。
crit rate ล้วนเลยครับผม อันนี้ก็ตอนแรกไม่ผ่านนะฮะไปใส่ crit damage
别挡在我 面前，除非你想变成焦炭。
เนี่ยแล้วก็ใส่ crit rate ล้วนนะครับผม เห็นไหม ผ่านเลยอ่ะยิงเปี้ยงเดียวผ่านตอนแรกมันเหลือเลือดน้อยนิดเดียวนะครับผมใส่เป็น crit rate หมดผ่านนะฮะ แล้วก็
石落山涧石桥上，
ขี่ลมก็ใส่ crit rate เหมือนกันนะฮะแล้วมาดูวงแหวนแต่ละตัวนะฮะใส่อะไรบ้างครับถังซานก็อาวุธลับรู้อยู่แล้วเนาะ
上抄地多年。鬼见愁啊！
ส่วนอาจารย์เอ้อหลงครับผม
别挡在。
วงแหวนก็ไม่มีอะไรครับใส่นกนกนกด้วงนะฮะจะใส่ด้วงด้วงด้วง ใส่ด้วงนกนกด้วงก็ได้นะฮะแบบนี้ ส่วนไส้กรอกต้องใส่แบบนี้นะฮะ เป็นบัฟนะฮะ กิเลนดอกไม้กิเลนกิเลนนะฮะ ตามนี้เลยนะฮะ ส่วนหลงหลงนะฮะ
需要我的帮助吗？
หลงหลงผมใส่นะฮะดอกไม้กิเลน กิเลนกิเลนนะผมนะTwin Tail นะฮะ
我想遨游四海。
Twin Tail ผมใส่ กิเลนดอกไม้กิเลนกิเลนนะผม ขี่ลมก็
我御风而来。
ยังไม่4ดาวนะยังไม่4วงแหวนก็ใส่ ด้วง ปีก ก็ด้วงนกด้วงนะฮะ แค่นี้เองทั้งทีม นะครับผมแล้วก็ speed ความไวนะฮะ ต้องให้หลงหลงออกก่อนนะครับนี่หลงหลงออกก่อน ทวินเทลตาม ไส้กรอกตามนะฮะ ตามนี้เลยนะครับผม speed นะฮะก็ยังไงก็เอาไปทำกันนะฮะยังไงก็ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะฮะแต่ทีมจริงๆก็ดูในสมุดภาพเอาก็ได้จะเห็นทีมที่ ID ชื่อโซโลมอนนะฮะก็ผมใช้ทีมนี้นะเล่นให้จริงๆเนาะแต่ด่าน9ต้องใช้ของเยอะมาก ยากมากด่าน9นะก็สุดๆก็คงจะมาที่ด่าน8เลยครับผมเนาะยังไงก็สู้ๆนะฮะเล่นหลายๆรอบก็จะชนะเนาะเอาเทคนิคนี้ไปนะเทคนิค crit rate นะแล้วก็ จัดทีมแบบนี้เรียง speed แบบนี้ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ